สวัสดีครับ ชาวราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Witches by Natt ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปรายเดือนนะฮะของผู้ที่มีดาวจันทร์ลัคนาสถิตอยู่ในราศีมังกร หรือคนที่เกิดในวันที่ 22 ธันวาคมจนถึงวันที่ 20 มกราคม นะครับก็ ปกติแล้วผมจะพูดเรื่องนี้ตอนกลางคลิปนะครับ แต่ว่ารอบนี้นะฮะก็อยากจะให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะครับ ตรวจสอบวันเดือนปีเกิดให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมว่า มีวันเดือนปีเกิดนะครับผมหรือว่ามีลัคนาเนี่ยที่เป็นลัคนาราศีมังกรของโหราศาสตร์ตะวันตกหรือ Western astrology หรือเปล่านะครับผมคลิปของเรานะครับหมายถึงคลิปของ Channel เราเนี่ยเป็นโหราศาสตร์สาย Western astrology นะครับก็ไม่สามารถเอาวันเดือนปีเกิดนะครับรวมถึงลัคนาของศาสตร์ไทยเนี่ยมาดูได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเกิดความผิดพลาดนะครับผมถ้าเกิดว่าใช้ข้อมูลของศาสตร์ไทยมาดูก็เลยไม่อนุญาตนะครับผมเดี๋ยวมันจะไม่ตรงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเช็คแล้วนะครับผมว่าเป็นวันเดือนปีเกิดนะครับผม ที่ทำข้อมูลออกมาแล้วลัคนาเป็นราศีมังกรนะครับผมทั้งในโหราศาสตร์ไทยและโหราศาสตร์สากลหรือโหราศาสตร์ตะวันตกเนี่ยนะครับก็สามารถดูได้นะครับผมรวมถึงถ้าเกิดว่าคุณนั้นดูchannel อื่นๆที่พูดถึงในเรื่องของโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับก็สามารถเอามาดูได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมก็ตามนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับดาวอาทิตย์นะครับผมและดาวอังคารอยู่ในเรือนของความสำเร็จนะครับจะทำให้คุณนั้นเกิดแรงผลักดันอย่างมากนะครับผมในเรื่องอาชีพนะฮะคุณจะมีไฟนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกระตุ้นนะครับผมจากตัวคุณเองนะหรือแม้แต่จากสถานการณ์รอบด้านนะครับผมที่ส่งเสริมให้คุณนั้นได้มีโอกาสนะครับผมทำตามเป้าหมายนะฮะในงานในการพัฒนานะครับผมทางด้านอาชีพนะครับผมหรือว่าหน้าที่การงานของคุณเนี่ยให้ไปได้ด้วยดีนะครับผมความมั่นคงจากดาวเสาร์นะครับในเรือนการเงินทำมุมที่ดีด้วยจะยิ่งทำให้คุณนั้นมองเห็นภาพนะครับผมเกี่ยวกับแผนการนะครับที่คุณกำลังวางเอาไว้นะครับว่าอนาคตนั้นจะเป็นยังไงนะฮะหรือว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับผมในอนาคตนั้นก็จะ มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผมโดยเฉพาะแง่มุมของการสร้างธุรกิจด้วยนะฮะดาวอาทิตย์นะครับผมกับดาวอังคารที่กุมกันตอนนี้นะครับจะส่งเสริมทางด้านการงานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะฮะหรือในแง่ของความแข็งแรงนะครับผมดาวร่างกายไม่ใช่ในแง่ของความแข็งแรงนะคือดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวของร่างกายนะฮะก็จะเกี่ยวข้องกับ เรื่องของยิมนะครับผมเรื่องของแรงบันดาลใจเรื่องของกีฬาพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าจุดที่ดีมากๆเลยนะครับผมของคนที่มีลัคนาราศีมังกรในช่วงนี้นะครับผมที่ทำงานเกี่ยวกับทางแง่นั้นนะครับผมหรือว่า ดาวอาทิตย์นะครับผม ก็จะประสบความสำเร็จนะครับผมในลักษณะของสายงานบันเทิงก็ได้นะครับผมหรือว่าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับงานของตัวของคุณเองนะครับผมงานความสามารถของคุณเองนะครับหรือว่างาน skill ต่างๆที่คุณมีนะครับผมก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากๆเช่นเดียวกันนะครับ ดาวเสาร์จะทำให้คุณนั้นมองเห็นภาพนะฮะผมในระยะไกลๆเลยไกลลิบเลยนะครับซึ่งมันจะไม่ง่ายนะครับผมและต้องมีความพยายามในการสร้างนะครับผมจากตอนนี้นั้นสูงมากนะครับแต่ว่าผลตอบแทนในอนาคตนั้นจะเป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังแล้วก็วางแผนเอาไว้นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณนั้นทำเขาเรียกว่าให้มันรัดกุมนะครับผมตั้งแต่ตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้มากๆนะครับผมว่าจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะฮะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะฮะผมรวมถึงดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวประจำตัวด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ในเรือนการเงินนะครับโดยเฉพาะในแง่ของการสร้างความมั่นคงในอนาคตนั้นจะดีมากๆนะครับผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ดาวพุธในเรือนเดียวกันนะครับผมและดาวพฤหัสนะฮะที่ส่งผลนะครับในลักษณะที่ดีมากนะครับผมนั้นอาจจะทำให้คุณนั้นได้วางแผนริเริ่มนะครับผมและมีโอกาสเข้ามาทางการทำสัญญานะครับผมกับคนอื่นได้ไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนนะครับผมหรือว่ากับคนที่อยู่รอบตัวนะฮะเมื่อดาวอาทิตย์นั้นเดินไปถึงดาวพุธนะครับผมแล้วก็ทำมุมที่ดีนะฮะถึงดาวพฤหัสนะครับผมแล้วก็ดาวศุกร์นะครับในเรือนเพื่อนแล้วก็เรือนสังคมจะส่งผลที่ดีต่อดาวเนปจูนนะครับผมในเรื่องของการพูดคุยและการเดินทางนะครับจะส่งผลที่ดีเกี่ยวข้องกับการเจรจาการสื่อสารนะครับผมรวมถึงการพบปะกันนะครับผมโดยเฉพาะการยื่นใบสมัครนะครับกับบริษัทต่างๆ ถ้าคุณไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการนะครับที่ไม่จำเป็นจะต้องยื่นเอกสารให้กับใครนะครับผมก็จะดีมากๆเลยนะครับผม แต่ว่าถ้า เป็นในแง่ของเขาเรียกว่าอะไรล่ะเจ้าของกิจการนะครับผมก็สามารถทำเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการเงินได้ในตอนนี้นะครับผมไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่นะครับผมถ้าคุณอยากที่จะวางแผนนะครับผมในการปรับเปลี่ยนนะครับหลังจากดาวพุธเดินถอยหลังตอนกลางเดือนนะครับผมจะดีมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าเกิดว่าถ้าคุณจำเป็นจะต้องทำก่อนหน้านั้นนะครับก็อยากให้ระมัดระวังนะครับเกี่ยวข้องกับในเรื่องของเอกสารต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเอกสารสัญญานะครับผมหรือแม้แต่ในเรื่องของอีเมลนะครับผมการตอบรับนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดปัญหาการติดขัดได้คุณอาจจะต้องตามเรื่องนะครับผมกับบริษัทที่คุณนั้นยื่นเอกสารไปนะครับผมหรือว่าบริษัทที่คุณกำลังทำงานด้วยสักหน่อยนะครับก่อนที่จะวางใจหรือแม้แต่ในเรื่องของการเดินทางเองคุณก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของ เอกสารนะครับทางด้านการเดินทางนะฮะไฟล์บินต่างๆนะครับผมเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะครับผมรวมๆแล้วอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางที่เป็นเอกสารนะครับก็ต้องระมัดระวังให้ดีเพราะว่ามีโอกาสจะเกิดความผิดพลาดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ ในแง่ของด้านการเงินนะครับผมดาวศุกร์ในเรือนของสังคมแล้วก็เพื่อนนะครับทำมุมต่อดาวในเรือนของดาวตัวตนนะครับผมและในเรือนของการสื่อสารในลักษณะที่ดีนะคุณอาจจะได้รับเงินจากการพูดคุยนะครับผมจากการขายจากการพูดจูงใจจากการเจรจาการติดต่อการสื่อสารนะครับชาวลัคนาราศีมังกรที่มีดาวพุธในเรือนของความสำเร็จนั้น สามารถใช้การพูดในการหาเงินได้นะฮะไม่ใช่แค่การสื่อสารเพียงด้านคำพูดเท่านั้นนะครับแม้ว่าจะเป็นทางด้านงานเขียนนะครับผมงานทางด้านเอกสารนะครับผมหรือว่า งานที่เป็นบทความนะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันงานบทละครก็ได้นะครับผมหรือว่างานนิตยสารนะครับผมงานเขียนออนไลน์นะแต่ก็ต้องระวังอาจจะมีการผิดพลาดทางด้านอุปกรณ์อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมหรือความหมายนะครับผมที่จะสื่อสารนั้นอาจจะผิดเพี้ยนนะครับผมหรือว่าผิดพลาดอันนี้ก็ต้องเขาเรียกว่าสแกนให้ดีๆก่อนที่คุณจะเผยแพร่นะครับผมหรือว่าส่งผลงานออกไปนะครับผม ในต้นเดือนนะครับผมแต่ว่าการที่ดาวพฤหัสนั้นนะครับทำมุมนะฮะในเรื่องของการเงินนะครับผมตอนนี้ก็อยากให้คุณนั้นระมัดระวังที่เกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายนะครับผมในการพบปะเพื่อนฝูงสักเล็กน้อยนะครับผมอาจจะมีความแบบสุรุ่ยสุร่ายโดยที่เกิดความไม่จำเป็นได้นะฮะต้องระวังนะครับ ในด้านของความรักนะฮะคุณอาจจะได้เดินทางไปกับคนที่คุณรักไปในที่ต่างๆนะครับกับกลุ่มเพื่อนของคุณไปพบเจอสังคมของคุณทั้งคู่นะครับผมหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับผม คือหมายถึงว่าหลังจากที่เก็บตัวกันไปนานนะครับจากที่ห่างหายกันไปนะจะมีการพบปะกันบ้างนะครับผมในแง่ของคนโสดนะครับดาวศุกร์จะทำให้คุณนั้นได้พบกับ ความรักนะฮะผ่านจากการเดินทางนะครับผมการพบปะเช่นเดียวกันนะครับผมหรือว่าจะเป็นการเดินการพบปะทางด้านการออนไลน์ ก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับผมบางคนอาจจะเจอระหว่างกันไปเที่ยว หรือว่าพบเจอกันในร้านอาหาร หรือว่าร้านริมน้ำหรือสถานที่ที่มีความโรแมนติก อันนี้ก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของไพ่ทาโร่นะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมในเดือนนี้นะครับเราจะออกคลิปนะครับ คลิปความรักรายไตรมาสนะครับผมเป็นครั้งที่2นะครับหลังจากที่เดือนกรกฎาคมสิงหาคมและกันยายนนะครับไตรมาสแรกที่ผมออกไปนั้นผ่านไปแล้วนะครับผมสำหรับเดือนนี้นะครับก็จะเป็นเดือน รอบเดือนของตุลาคมพฤศจิกายน แล้วก็เดือนธันวาคมนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับผมอยากจะติดตามนะครับผมก็สามารถกด Subscribe นะฮะแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับผมคลิปความรักรายไตรมาสนะครับที่ผมจะลงเอาไว้ในเดือนนี้ด้วยนั่นเองนะครับแต่เดี๋ยวก่อนหน้านั้นนะครับผมเรามาดูนะฮะในแง่ของ เดือนนี้กันก่อนนะครับผมว่าชาวลัคนาราศีธนูนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับอ๋อไม่ใช่ราศีธนูโทษครับราศีมังกรว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ไพ่ Page of Cups นะครับ ในเดือนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเดือนที่คุณนั้นค่อนข้างจะมีความสุขนะครับผมมีความเป็นตัวของตัวเองนะครับผมแล้วก็รับรู้ได้ถึงความรู้สึกนะครับบางอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเนาะนะครับว่าในเรื่องของความรักอันนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับผมหรือว่าความสุขในแง่ของหน้าที่การงานนะตอนนี้มันกำลังไปได้ดีเลยทีเดียวนะครับโดยที่ปกติแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างแข็งๆนิดนึงนะครับในแง่ของความคิดในแง่ของความรู้สึกนะครับแต่ว่าเดือนนี้นั้นคุณจะซอฟต์ลงนะครับผมแล้วก็อ่อนโยนลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับโดยเฉพาะนี่เลยนะครับโดยเฉพาะทางด้านของงานที่ใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์นะครับสำหรับคนที่มาทางสายนี้นะครับผมหรือว่างาน skill ต่างๆนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณทำงาน skill เกี่ยวพวกของแข็งนะครับตามลักษณะของราศีมังกรนะครับการแกะสลักไม้นะครับผมหรือว่าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนั้นก็จะดีมากๆเลยนะครับบางคนอาจจะขายจำพวกแบบต้นไม้นะครับผมไม้ด่างอะไรแบบนี้ซึ่งตอนนี้ก็กำลังแบบว่า ได้รับความนิยมนะครับผมก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันว่ามันจะออกมาดีมากๆนะครับผมในแง่ของความรักก็ดีมากเช่นเดียวกันนะครับไพ่2ถ้วยขึ้นมานะครับอย่างที่ผมบอกไปนะคุณอาจจะได้พบเจอกับคู่รักนะครับผมซึ่งบางคนอาจจะได้เจอแล้วนะครับผมผ่านทางการเดินทางผ่านทางการพูดคุยนะครับผมแบบออนไลน์ก็เป็นไปได้นะครับผมซึ่งเขาจะเข้ามานะครับผมหยิบยื่นความรักความรู้สึกที่ดีให้กับคุณนะครับผมไพ่6ถ้วยขึ้นมาเนี่ยสามารถหมายถึงความคนรักในอุดมคติได้นะครับผมหรือแม้แต่เขาเรียกว่า คนรักที่มีการสัญญากันมานะครับผมจากชาติภพอื่นๆจากอดีตชาตินะครับผมก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ณขณะนี้นะฮะหลังจากนี้นะครับคุณอาจจะต้องเดินทางที่ผมบอกไปเนาะนะครับว่าไพ่2เหรียญขึ้นมานะครับจะอยู่แบบไม่ติดที่นิดนึงนะครับผมแล้วก็สำหรับบางคนนั้นอาจจะมีในลักษณะของความขัดแย้งนะครับผมดาวอังคารอยู่ในเรือนที่10นะครับก็จะไม่ใช่เรื่องอะไรครับก็จะเป็นเรื่องงานนั่นแหละนะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องทำงานเป็นทีมทำงานเป็นกลุ่มนะครับผมหรือว่าเป็นเจ้าของงานนะคุณอาจจะต้องลงไปเพื่อสั่งงานอะไรที่มันค่อนข้างแบบว่ายิบย่อยนะครับผมแล้วก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับผมทางด้านกับเกี่ยวข้องกับการสื่อสารการพูดคุยนะครับผมไพ่เดทขึ้นมาด้วยนะครับผมรวมถึง The Temperance นะครับทางด้านความรักบางท่านนะครับผมอาจจะมีเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะครับบางคนอาจจะมีการจบสถานะความสัมพันธ์ไปแล้วนะครับผมแต่ว่าชาวลัคนาราศีธนูนะครับมีโอกาสนะบางท่านที่คนรักจะ return นะครับผมจะย้อนกลับมานะฮะผมเพื่อทำให้คุณนั้นรู้สึกว่ามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแต่ว่าคุณนั้นก็จะมีความแบบใจแข็งนิดนึงอะนะครับมีการวางฟอร์มเล็กน้อยนะครับผมยังไงก็ เอาพองามนะครับผมเอาพองามไพ่ Temperance กับขึ้นมาเนี่ยนะครับผมนั่นหมายถึงว่า จะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในทางด้านความคิดนะครับผมหรือความรู้สึกของคุณเข้ามานะครับผมแน่นอนนะฮะไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามาก็จะบ่งบอกถึงในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับผมแล้วก็เรื่องของการเงินเรื่องของการได้รับโอกาสใหม่ๆนะครับโอกาสเกี่ยวกับความมั่นคงที่ผมบอกไปเนาะดาวเสาร์ในเรือนที่2นะครับผมจะทำให้สถานการณ์นะครับผมทางด้านหน้าที่การงานของคุณนั้นเป็นไปได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมก็อยากให้คุณนั้น เขาเรียกว่า ค่อยๆทำนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะเพราะว่าไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยก็จะค่อนข้างช้านิดนึงนะครับผมในการทำสิ่งต่างๆนะครับโอเค อ่ะเดือนนี้อะไรเด่นล่ะเรื่องความรักก็เด่นนะครับผมเรื่องการงานก็เด่นงั้นเดี๋ยวเราเอาเรื่องการงานก่อนก็แล้วกันนะครับผมเรื่องการงานขอดูหน่อยซิว่าจะเป็นยังไงนะครับผมในเดือนนี้นะมีไพ่ Queen of Swords ขึ้นมานะโอ้โหผมบอกเลยถ้าเกิดว่าคุณทำงาน ที่มีคู่หุ้นส่วนนะครับผมคุณจะมีความคิดที่ค่อนข้างแบบว่า คือคนนึงก็แรงคนนึงก็แรงอ่ะแต่ถามว่าเก่งไหมก็เก่งทั้งคู่นะครับอาจจะมีปากเสียงกันได้ที่ผมบอกไปนะครับผมดังนั้นคุณก็ต้องระวังให้ดีๆนะครับผมอาจจะมีการพัฒนานะครับผมทางด้านหน้าที่การงานหรือว่าความเข้าใจกันได้นะครับผมในท้ายที่สุดนะฮะแล้วก็มองไปยังอนาคตร่วมกันนะครับเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะครับผมณตอนนี้นั้นก็คือคุณมีเป้าหมายแหละในระยะยาวในระยะไกลแน่นอนนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าคุณวางแผนดีๆนะก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่ามีการวางแผนมาแล้วนะครับผมมันจะไปได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับสำหรับคนที่ทำงานนะครับผมเป็นชาวลัคนาราศีมังกรนะครับอ่ะ ต่อไปนะครับผมก็การงานแล้วก็ดูในเรื่องของการเงินกันละกันนะครับต่อเนื่องเลยนะครับในเรื่องของการเงินนะครับในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาทางด้านการเงินเล็กน้อยนะครับผมไพ่ Page of Swords เข้ามานะครับผมคุณจะต้องแก้ปัญหาทางด้านการเงินนะหรือว่าค่าใช้จ่ายนะครับผมซึ่งอาจจะมีในอนาคตนะครับที่มีคนหยิบยื่นมาให้ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางการทำงานหรือว่า โอกาสนะครับผมสำหรับการเสี่ยงดวงการเสี่ยงโชคก็ได้นะครับผมสำหรับไพ่หนึ่งเหรียญที่เข้ามาณตอนนี้นะครับแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับก็อยากให้ระวังนิดนึงเนี่ยไพ่10ดาบเข้ามาในเรื่องของการเงินนะแสดงว่าสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรหลายๆท่านอาจจะมีปัญหานะครับผมก็ต้องระวังในเรื่องค่าใช้จ่ายตอนนี้นะครับเนี่ยยังต้องกระโดดไปกระโดดมายังต้องหมุนเงินอยู่นะครับแล้วก็แน่นอนว่ายังต้องแก้ปัญหาทางด้านของการเงินเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับโอเคครับผมต่อไปนะฮะในแง่ของความคิดนะครับผมเรามาดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับสำหรับบางคนนะในแง่ของความคิดนะครับในเรื่องความสัมพันธ์นั้นคุณก็พยายามที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์เก่านะครับสำหรับบางคนเนาะนะครับผม ก็ เป็นไปได้นะครับผมเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับไพ่8ถ้วยนะครับผมที่ขึ้นมาในตอนนี้นะครับแต่ by the way นะครับผมการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับจะทำให้คุณนั้นไปเจอกับคนรักที่อยู่ด้วยกันนะครับ2ถ้วย10ถ้วยเข้ามานะครับมีความเป็นคู่รักมีความเป็นครอบครัวนะครับหรือแม้แต่การเดินออกมาถ้าเกิดว่ามีคนรักเก่ากลับเข้ามานะครับผมก็อยากให้ลองคุยดูนะครับไพ่มันขึ้นว่าค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับคนที่ยังมีพันธะผูกพันนะครับผมแล้วก็คนเก่ากลับเข้ามานะครับง้อกลับเข้ามาขอคืนดีนะครับผมแต่มันมีความเป็นไปได้นะว่าคุณจะได้เจอนะครับผมตัวเลือกนะครับอาจจะเป็นคนเก่าด้วยแล้วคนใหม่ด้วยเข้ามาทำให้คุณนั้นรู้สึกว่ามีความสับสนนะครับผมมีความแบบแตกต่างนะครับของ character ที่ทำให้คุณนั้นมีความจำเป็นต้องคิดอะนะครับผมว่าจะเอายังไงดีจะคบจากใครจะพูดคุยกับใครดีนะครับผมมันก็เลยกลายเป็นความขัดแย้งที่มันอยู่ภายใน อารมณ์ของคุณในความคิดหรือว่าในหัวใจของคุณอันนี้ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับผมต่อไปในแง่ของความรักแบบความรักตรงๆเลยนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรพูดถึงความคิดแล้วนึกถึงเรื่องนึกว่าเป็นเรื่องความรักนะครับในเรื่องของความรักนะครับจะมีความมั่นคงอย่างที่ผมบอกไพ่สี่คทานะครับผมเดือนนี้ความรักค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับผมแล้วก็คุณมีความเป็นตัวเองมากๆนะครับมีความแข็งแรงมีความมั่นคงในอารมณ์นะครับผมไม่งี่เง่าไม่ร้องไห้ไม่ฟูมฟายนะครับผมบางคนนั้นอาจจะสมมุติว่าถ้ามีปัญหามาคุณก็จะทุ่มเวลาให้กับเรื่องงานนะครับเกี่ยวกับการสร้างความมั่นคงนะให้กับครอบครัวแต่ว่าถ้าสมมุติว่าบางท่านนะครับผมคือมีแฟนอยู่แล้วนะครับอาจจะได้มีการลงเอยนะครับผมแต่งงานกันนะครับไพ่คู่มานะครับไพ่เนื้อคู่มาไพ่ครอบครัวมาไพ่ engagement มาไพ่ความสุขความสำราญเข้ามาไพ่ของพิธีกรรมเข้ามานะครับผมนั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะได้ตบได้แต่งกันนะครับหรืออย่างน้อยก็สามารถมั่นกันไว้ก่อนได้นะครับผมแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้นั้นดาวพุธเดินถอยหลังอยู่นะครับสำหรับบางคนนั้นนะฮะชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะเฝ้ารอการกลับมาของคนรักได้หลังจากที่ผมได้พูดถึงคลิปนี้ออกไปนะครับผมแต่อย่างที่ผมบอกไปนะมันไม่ใช่ทุกคนนะครับผมที่จะโชคดีนะชาวลัคนาราศีมังกรนะครับผมถ้าเป็นไปได้ก็ ถ้าเอางี้ถ้าอันไหนมันมีแววคุณอยากจะรอคุณก็รอไปก็แล้วกันแต่ถ้าเกิดว่าอันไหนมันไม่มีแววเนี่ยผมก็เห็นนะว่าคุณจะสามารถยอมรับความจริงได้แล้วก็ไปต่อในความสัมพันธ์นั้นได้ด้วยเช่นเดียวกันหมายถึงว่าไปต่อก็คือเดินออกมานะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงในด้านความสัมพันธ์ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นการพยากรณ์นะครับสำหรับผู้ที่มีดาวจันทร์ลัคนาสถิตอยู่ในราศีมังกรนะครับหรือคนที่เกิดในวันที่ 22 ธันวาคมจนถึงวันที่ 20 มกราคมนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Channel ของเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้สวัสดีครับ